มาแล้วจ้าโหอื่นมาหอดอิตาลีแล้วเด้อจ้าเด้อ เบิ่งจ้า เสียงฟ้าเสียงฝน สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ากลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าจ้ะกับบรรยากาศรอบบ้านเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสภาพอากาศของอิตาลีเนาะจ้ะเนาะ ฝนกำลังมาจ้ะพี่น้อง โหอึนบ่น้อโหอึนบ่น้ออันนี้ ฟังเสียงจ้ะ คึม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 เยอะ เจ้าป่า ซีซีซี <laughs> โอเค อีปูเนาะจ้ะเนาะเพิ่นบอกว่า Ammy เอ้ยหาปิดหน้าต่างเด้อพายุมาแล้ว <laughs> เบิ่งจากพายุโอ้ยมืดอึกคือ มาแล้วเด้อมาแล้วเบิ่งนะ เบิ่งซองนึกซองขึ้น <laughs> ขอโทษนะจ๊ะเด้ออาจจะเวียนหัวแน่ พามาอัปเดตบรรยากาศจ้า เบิ่งพุ่น ตอนนี้ฝนก็ตกลิ่นๆแล้วจ้า โอ้ย แม่ย่าปิดประตูปิดหน้าต่างตึ้งตั้งตึ้งตั้งอยู่จ้ะ โอ้ย เบิ่งเด้อจ้ะโหอื่นโหอื่นมาแล้วแต่ว่าดีใจอย่างหนึ่งจ้ะเพราะว่า Ammy สิได้เก็บเห็ดเนาะมื้อวานนี้ก็ตกลิ่นๆหน่อยนึงจ้ะ คันฝนเที่ยวตกอยู่นี่ อีกบ่โดนจ้ะฝนตกแน่แดดออกแน่ Ammy ก็อาจจะได้ไปเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่าอ่าเห็ดถั่วเนาะเห็ดถั่วของ Ammy มันจะออกตรงนี้แหละจ้ะตรงพื้นที่เขียวๆนั่นแหละ เป็นพื้นที่ข้างบ้านเนาะจ้ะ ตรงไก่กระถางดอกไม้สีดำๆนั่นแหละมันมักเกิดนะจ้ะเห็ดถั่ว เดี๋ยวรอลุ้นไปกับ Ammy เด้อจ้ะว่ามันสิมีบ่เห็ดถั่วปีนี้ เพราะว่าทุกปีคันมันเกิดมานี่ Ammy ก็สิเก็บมาแกงเนาะจ้ะเนาะอาจจะบ่หลายแต่ก็อ่าพอได้กินจ้ะ เอามาหมกมาออมหมกหม้อเนาะจ้ะเนาะกินกับผักอีตูแซ่บๆจ้ะ จ้าตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้วจ้ะ เมื่อกี้ได้ไปเก็บอ่าบักอิหยังก็ต้นหมักฮุ่งหมักฮ้อง <laughs> อ่าไปเข้าไอ้ใต้ใต้ถุนบ้านจ้ะย่านน้ำท่วมเนาะ อ่า มืดมากแล้วพุ่นทางพุ่นก็เลย เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เอา Ammy ก็สิอัปเดตสถานการณ์ทางอิตาลีเนาะจ้ะเนาะเพื่อเพื่อนๆอยากจะเบิ่ง อยากจะชมนำเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งไอ้ผักไอ้นี่จักหน่อยจ้ะ อิหยังก็ ต้นหมอกต้นไม้เนาะจ้ะฝนเข้าบ้านแล้ว เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ บ่ทันลงกระถางอยู่จ้ะเตรียมไว้ปลูก แต่ว่ารอให้ไอ้ต้นบักฮุงเขาใหญ่ซะก่อนเนาะจ้ะ แตกแล้วเด้อจ้ะแตกยอดแล้ว แต่ว่ามันก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วสิได้กินบ่น้อมื้อนี้อืม ผักอ่าตำลึงจ้ะต้นบักฮุง <laughs> ต้องใส่เวลาจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็บักซีดาต้นกะเพราจ้ะ ไล่ตาจักหน่อยเด้อจ้ะแต่ว่าอยากอัปเดตเนาะ เอาเอาก็ขอบคุณหลายๆจ้าเพื่อนๆที่มาติดตามให้กำลังใจกันเนาะจ้าเนาะ สำหรับผู้ใด มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Ammy ในเด้อจ้าเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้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 งเพื่อที่สิได้พลาดอ่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆเนาะจ้ะเว้าถือเว้าผิดมาแล้วจ้าจวดจวดเบิ่งแน่เสียงฝน ได้ยินเสียงบ่จ้ะแล่นมาแล้วคุณอ้ายขึ้นบ้านก่อนจ้าซ้ำนี่ละจ้าสวัสดีจ้า